ไม่ดีไม่รีวิววันนี้ขอนำเสนอรถยอดนิยมของประเทศไทยรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Honda Civic เอฟ ซี ครับ รุ่นนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ชอบแบบเดิมๆ ไม่แต่งไม่แกะ ไม่ชน ไม่ทำอะไรเลย เดิมๆทั้งคันจากป้ายแดง แม้กระทั่งสียังไม่เคยทำเลย คันนี้เลยครับ สภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
คันนี้ผมจะไม่พูดออปชันอะไรมากครับ ผมให้ดูสภาพรถเดิมๆเนี่ยสภาพดีๆเนี่ยเป็นยังไง เราเริ่มต้นจากการดูนี่เลยครับ สีไม่เคยทำนะครับ เนียนกริบ ละเอียดยิบจากโรงงานนะครับ รถเดิมๆมันดีอย่างคือ เรารู้ว่ามันยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แต่งอะไรเนี่ย คุณสมบัติเดิมๆ ความเดิมๆของมันเนี่ยทำให้อายุการใช้งานจะนานกว่ารถที่แกะหรือแต่งแบบลงท่อหรือว่าดัดแปลงเครื่องอะไรอย่างนี้นะฮะ ดูจากล้อเลยครับ ล้อเดิมครับ ขอบ สิบเจ็ด ล้ออัลลอยจากโรงงาน